โอเคครับกราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมเช่นเคยเม้งซังร้อยซิ่ง Channel นะฮะ ก็ วันนี้ผมจะพามารีวิว รถ ที่ผมใช้งานอยู่นะรถเก๋ง ผมไม่เคยเอามารีวิวในช่องเลยอันนี้จะเป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้าย ที่เราจะอยู่กับมัน คือรีวิวครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเลยที่ เราจะได้อยู่กับมันครับผมก็คือเจ้า เนี่ยครับ Honda Jazz ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบ นะฮะ นี่ฮะอุตส่าห์ทำตัดติ๊กเกอร์ช่อง นี่ฮะเม้งซัง ร้อยซิ่ง ตัดติ๊กเกอร์ช่อง ก็จะมาโปรโมทเลยนะในตัวรถ ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบ ปีนี้ปีที่ยี่สิบแล้ว ใช้มันมาคุ้มค่ามากเป็นเวลาสิบปีกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผม รถมาเยอะ เนี่ยมันผมมารีวิวที่ ปั๊มมัน <laughs> เขากำลังจะ เสียบมันนะ พามารีวิว ให้ดูฮะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบ อันนี้เป็นงานไม่ใช่งาน หุ้มนะเป็นงาน แรปสติ๊กเกอร์นะครับ อันนี้คือทำเองทั้งคันเลยนะ ติดเองทั้งคันแต่ว่าสติ๊กเกอร์ก็ต้องสั่งเขาตัดนะเก็บเป็นงานพิมพ์ นะครับก็ให้ดูประมาณนี้ มารีวิวให้ดูนี่ฮะก็สติ๊กเกอร์อะไรไม่รู้มากมาย เยอะแยะไปหมดนะฮะ ก็ ประมาณนี้ครับ โอ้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  เดินตกหลุม นะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ ที่จะมารีวิววันนี้เพราะว่า วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่มันจะอยู่กับผมแล้ว คือผมมีโปรเจกต์ใหม่ฮะ ผมขายมัน ไปเพราะว่า มันใช้มา สมบุกสมบันมากอยู่กับผมมานานมาก เป็นคันแรก เขาเรียกอะไรคันแรกในชีวิตที่ ที่หาเงิน เก็บเงินเองแล้วก็ดาวเองแล้วผ่อนเอง แล้วส่งทุกอย่างนะฮะก็ตั้งแต่ สิบปีที่แล้ว ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราจริงๆ นี่รถมาอีกแล้ว <coughs> ก็ คันนี้ตอนซื้ออยู่ ตอนที่ปีตอนที่ซื้อใหม่ๆราคามันอยู่ เจ็ดแสนห้าพัน บาท แต่ตอนนี้ราคาแบบ ร่วงหายน่าตกใจมากเพราะมันสิบปีมาแล้วเนาะ ก็ อืม ก็จะพูดถึงว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะ แต่ที่ขายไปก็มันก็ใช้งานมาเยอะแล้วอะ เราก็อยาก มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็คง อาจจะ ขยับซีซีหรือว่ายังไงเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้เขาจะมารับรถแล้วเขาจะเอา เขาจะเอารถไปแล้ววันนี้ มันเจ้าใจจัง เขาจะมาน่าจะมาตอนบ่ายๆนะเขาจะมาวันนี้แล้ว โอ้ร้อนว่ะ <laughs> เดินวนไปวนมาแดดมันก็แรง ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันเดีย มันเป็น สมบัติชิ้นแรก ชิ้นใหญ่ชิ้นแรกในชีวิตที่ เก็บหอมรอมริบ ทำ แล้วก็มาซื้อ คันนี้เมื่อสิบปีที่แล้ว ก็ของแต่งก็ ไม่มี อะไรมากครับก็ข้างในมีแค่ <coughs> งาน K bar มันไม่ใช่ X bar นะเป็น K <coughs> เออ ก็จะ เศร้าๆนิดๆแต่ก็เพื่อ อนาคตข้างหน้าเราก็ต้องเติบโตขึ้น คันนี้ก็คงจะไปอยู่กับเจ้าของใหม่ ก็ ไปอยู่กับเขาก็อย่างองแงนะลูกนะ <coughs> โอ้ มันก็ พูดพูดไม่ค่อยออก มันก็ผ่านอะไรมาเยอะกับมัน กับคันนี้ สิบปีมันผ่านอะไรมาเยอะมาก ก็ ใช้แทบจะทุกวัน แทบ แทบจะทุกทุกวันไหมก็ทุกวันแหละ อาจจะใช้วันละนิดวันละหน่อยแหละแต่ก็ได้ใช้จับทุกวัน อืม ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ก็รายละเอียดการแต่งก็คงไม่ได้บอกอะไรมากก็ มาบอกฟิลความรู้สึกว่าเออมันก็ใจหายเหมือนกันที่ว่า เออ มันจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วอะ อืม มันก็จะวิววิวแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ อืม จะได้แบบโตขึ้น เดี๋ยวค่อยดู อ่าแล้วกันว่าผมจะมีโปรเจกต์คือผมจะ ซื้ออะไร นะครับ <laughs> แน่นๆหน่อยวันนี้จุกๆแน่นๆ <laughs> ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากติดตามถ้าคนถูกใจนะเอ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะเม้งซัง Racing Channel นะฮะอ่าแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่า อ่าผมเปลี่ยน จากคันนี้ไปเป็นคันไหนหรือเปลี่ยน ตัวไหนก็ สามารถเข้าไป ดูได้อีกช่องหนึ่งนะผมจะทำอีกช่องหนึ่งคือช่องแสนแสนดัง Family นะครับผมมีอยู่สองช่องคือแสนดัง Family ก็เพิ่งทำมา ก็เพิ่งเปิดช่องมาใหม่แล้วก็ เข้าไปกดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็คง ประมาณนี้แหละเพราะว่าร้อนด้วย <laughs> แดดแรงมาก เออ ก็นั่นแหละครับ อย่าลืมแล้วกันเด้อ แค่นี้แหละ